อ่าเจ๊ น้ำจะท่วมแล้วอันนี้
เป็นไงนั่นไหม
เป็นตะไฟเต็มเลย กินหลายคนมานี่พาเข้าหมด
แซ่บได้เขาเล่น
แซ่บบอตจิตยกโบ ทักทายสบายดีและก็สวัสดีพี่น้องสบายดีตอนแรงๆอืม และหลังจากที่เข้าบ้านนะก็เข้าบ้านก็ไม่ได้ไปทั้งเลยพี่น้องเอ้ยพักผ่อนมื้อหนึงและมื้อนี้ก็ออกมาให้หลังจากที่วิทย์วันศีลพี่น้องเอ้ยออกมานอนไห้นอนสวนคือเก่านะก็ออกมากะไม่ได้มีเบ้พี่เรือหลายแล้วพี่น้องเพราะว่าหน้ากะดำแล้วนะมีแต่ซีซียามมันต้นบ่อนทางเข้าไห้ก็อยู่ไห้เลี้ยงโง่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตาจิตกับเพิ่นก็สิเฮ็ดโคกนะสิเฮ็ดโคกคือ เอฟ ซี เพิ่นเด้อ เอาสแปงกาอยู่ไห้พี่น้องเอ้ยนอนไห้กับครอบครัวมาเมื่อเช้านี่ก็ทางกันยะยะขนาดพี่น้องเอ้ยทางก็คือเห็นนั่นละพี่น้องยะ แล้วก็รถก็ซอแน่เอาอยู่ไห้อยู่สวนคือเก่าและก่อนที่สแปงสิไปสแปงกาต้องขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนนะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ไปเดี๋ยวไปเรื่อยๆนั้นติดตามไปน้ำเดียวพี่น้องเอ้ยนี่มามื้อนี้ก็ฝนตกนะมาทางก็ฝนก็ตกยี่ๆแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ แล้วก็รถก็ซ้อรถก็ลิ่นโฮ นี่มามื้อนี้มีสะพอนนำ
สบายดี
อืม มานอนไห้ค่อยบอกมื้อนี้นะ
มานอนหายสแปงในมื้อนี้ได้
เออ มานอน
ตั้งแต่พะยอเตียงไม้อากะมามื้อนี้
เป็นเรื่องมามื้อนี้
อ่าโตมานี่ซื้อ เปลี่ยนไปหลายอย่างอะไร
คักบ่
<laughs> เทงกำลังมักใหญ่
สว่างหู สว่างหูสว่างตาบ่
หน้ากะฮอดพุ้นอีตั้งแต่ทางมาพุ่นโลน
อืม เพิ่งแล้วได้เจ้าไปได้มานอนไห้เขานอนตั้งแต่มีแม้ตั้งแต่เทงน้อยบ่สะพอน ตั้งแต่เทงน้อยแต่เจ้าเคยมานอนเนาะ
เออตั้งแต่เทงน้อยเทงใหญ่ยังไม่ได้มา
เทงใหญ่ มื้อนี้แหละ
หากะมามื้อนี้
เพิ่นมากับบ่ปั่นมาเสียยามานอนอยู่ไห้คอยไก่บ่สะพอนย่างไปไห้เจ้านะ
ประมาณว่าประมาณสองหลัก
เออ ซุมเพิ่นน่ะนอนนี่แหละมื้อเช้าแล้ว
ได้ลื่นมาเข้าบ้าน
อืมย่างไปเสียยาอยู่ไห้เพิ่นพุ่นพุ่นละประมาณสองลักเขาเจ้าว่า ฝนตกแบบแบบลิ้นนะ ลิ้นฝอยๆพี่น้องเอ้ยแล้วนี่ มื้อนี้นะ อยู่ไห้เฮามื้อนี้หลายคนพี่น้องเอ้ย หกเจ็ดคนพู้นได้ นอนหลายคนนะม้วนมีแต่จิตแน่แล้วก็บ่ปั่นสะพอน
เออน่ะในก๊กนี่แม่มากระทิน
แล้วก็คอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยม้วนนะนอนหลายคน และหลังจากที่ดำหน้าแล้วก็ มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย มีของแซ่บได้มื้อนี้ มื้อนี้ซีเอ็นกินหมู หมูน้อยนะ หมูน้อยมาแต่บ้าน หมูอ้ายพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ ดำหน้าแล้วกะ สรุป <laughs> สรุปกะ มีแม่นหมูใหญ่ไปเลยเด้อพี่น้องแต่กะ
เออจองจ้ะ
ไม่ได้น้อยไปเลยว่าพอดีหมูก็ได้ ไป ตอนนี้กำลังกะเก็บมันสีเฮ็ดกินเฮ็ดกินน้ำเดียวหลายๆคนแหละพอดีขอสะพอนมามื้อนี้นะ ไปสีเฮ็ดโคกินอยู่พุ่นละอยู่แคมป์ไฟพี่น้องเอ้ยจังสบาย <laughs> ไอจิตไอจิตอยู่แต่ ตะเข็บกะ นี่ ข้าวสแป้งเริ่มติดแล้วเริ่มเขียวแล้วหากระดำแล้วประมาณสองสามมือ ไปสิย่างไปเบิ่งตาจิตก่อนเพิ่นดังไฟอยู่เพิ่นผู้เดียวเพิ่น
ข้ามผมมาแล้วเวลา
ฝนกระตกพี่น้องน้ำพายก็แห้งหลาย นี่ตาจิตเพิ่นมาโคอยู่พี่พี่น้องเพิ่นมาโคก่อนหมู่ตาจิตนะ
ที่มีท่านมีพ่อเลยนะ
จากเฮ็ดนะเลิกกินตาจิตกำลังจี้อยู่ อืมอยู่โฮมกกไม้พี่น้องเอ้ยโฮมกกไม้น้อยแล้วก็ตาจิตเอาละสังกะสีมุง
ก็ตามโซ่นี่
ตาจิตเอาสังกะสีมามุงเลย
อืม
สองแผ่น
ลมมาไม่ไปของมัน
มีไปแล้ว
ไปอะไรเลยตาจิตเอ้ยโยดเย็ดโยดเย็ดเจ้ามัดสกกไม้
มีไปแล้ว
สะพอนกระบอกปั่นมามื้อนี้โอ้
สวัสดี สเปงข้าวหมูสู้กินแล้ว
ได้กินของดีเลยเนาะ
มาถึงมือ
โอ้
มาถึงมือแล้วได้
ถึงปะ
ถือมือเนาะ
กินของแซ่บดิ
โอ้มาแล้วทีนี้
มึงเป็นสรุปหน้าโลด
เออ
มื้อสรุปหน้าได้มื้อนี้ได้
บรรยากาศฝนตกลิ้นนี่
บรรยากาศฝนตกลิ้นนี่ กินยาแล้วนอนเนาะ
เนาะ
เออ
ลืมเสียงาน
แบบนั้นเลย
ลืมเสียงาน
ไม่ได้เอาชามนั้นเลยได้นะ
อ่ะหลังจากตาจิตจีแล้วแล้วบัดนี้อีพอมาโคโต้พี่น้องเอ้ยตาจิตเพิ่นไปเบิ่งโง่ละ
นั่นแหละ
เป็นเดียวนะ มาปาดอันขามันออกปาดเอะไม่ได้ปิ้นจำได้ อันเอ็ดปาดอันไปตอดไปตอดแล้วก็สิอันเอาไปมักอยู่เถงนะปิ้งอยู่เถงพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่นะฝนตกตอนนี้ก็ตกมาอยู่ไอ้ตาก็นั่งข้างจองอยู่
มันตกพี่น้องเอ้ย
<laughs> ฝนตก ฝนฝอยนะคือสิลินเบิดมื้อแล้วมื้อนี้นั่นฟ้าขาว บ่ปั่นเพิ่นจัดแล้วได้ โอ้ก้อนตาจิต <laughs> เอาก้อนตาจิต
อ๋อมามาแก้วกันจนจาง
เดี๋ยวน้ำฝนถือ
โอเค
ไปไหมเคียบลองไป
ครับ
มันที่โย
ไปไปจำแจ่วได้ไหม
ตื่นที่เลยเลย
ตอนนี้ก็อีโพเพิ่นโคแล้วนะอันนี้โซนขามันสี่ขา นี่สีหลายเด้ จะเอาไปล้างบัดนี้ นี่แล้วก็กระซ้ำตัวนั้นแน่ส่งกระซ้ำที่ทอโฮมเดียวนี่ก็เอาไปล้างอยู่ฝ่ายพุ่นละ ฝนก็มืดพร้อมมืดมานำบัดนี้ตกแล้วก็มืด
อันนี้มีเพื่อนนอ ถูกไว้แล้วเพื่อนเลย คือแบบพันเราได้
เดี๋ยวสิมาล้างก่อนแข่งฝนพี่น้องเอ้ยฝนก็เริ่มตกแห้งมาแห้งมาละ ล้างอยู่นี่แล้วกะเมื่อล้างลำอยู่เถงนะ
นั่นได้หม้อแล้วก็แบ่งไปให้เขาไม่ให้เขาพ่อนี่แล้วแต่ของกินนะ
แบ่งดีได้เลย
แบ่งมาเขาปีนไปกินนะ
กินกิน
เนี่ยเหรอย่า มาล้างกินมาเถอะป่ะ
อ่ะตอนนี้กะมาเถงพี่แล้วพี่น้องเอ้ยมาล้างลำอยู่เถงนี่นะ นี่ อีแม่เขาต้มหน่อไม้นะแกงหน่อไม้อีแล้ว แกงหน่อไม้ดุดันอันนี้เฮ็ดกินอยู่เถิงพี่นะปิ้งพี่เลยกะเฮ็ดอยู่เถิงพี่แล้วจังสบาย อ่ะตอนนี้ขึ้นมาเถงพี่ละ นี่ เหลือบันนี้กะในเลยสิปั่นให้เขา ลูอีตาเนี่ยปั่นให้เขาไม่ไข่ แบ่งให้กับเจ้า
นะเอามีดประธานเธออยู่อย่างท่านเท่ามีด
ได้เต็มกระตุกเลย
ขีดก่อนขีดจะครบครบคนนี้กินเนาะ
บันนี้กะเอ็นเลยสะพอนมักเนาะ มักได้บันนี้
เออเป็นโลกระเทียม
มักตัวเป็นโนหกกระเทียม ปิ้ง ปิ้งกินกับตำมะฮุ่งเนาะ
วันนี้เราจะกินตำมะฮุ่ง
ค่อยกันเยอะอยู่ วันนี้ซอยหัวจิเคอร์ก่อน
แกะกระเทียมเนาะกระเทียม
ซอยซอยหัวจิเคอร์สิมัก มักแล้วก็ปิ้ง
ก็เลย
ใส่เบิร์ดนี่บอก
ที่แดก
มักหลาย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 เติมเนาะ
แห้ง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 ก็มันอันนั้นก็สีนั้น
แต่พี่เขามาเท่าเนื้อเขาหนัง
แห้งแกงแห้งแห้งขามันแห้ง
บ่เฮากับบีเฮา
แล้ว อุ่นไม่ได้
แซ่บเลย
แซ่บแต่จิตเอ้ย
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
มดหันมา
เบิร์ดเลยบิเลยตอน
ว้าด
ว้าน่าแกงทำไม
ต้มกาแฟ
เออนั่งได้เนี่ย
ไปพอดีเซ่พอดีโน่แล้วเดี๋ยว
ว้าดอก
เจ้าก็มักง่ายใช่ไหมตัวจีโน่
ถ้าในเสื้อกาแฟออกสีเหลืองๆเลย
โอ้
โอ้เป็นอันนั้นเลย น้ำชาจีเอ้ย
น้ำต้มน้ำมันไม่เป๊ะติดไปส่งกาแฟ
นี่ซอยแล้วแล้วได้หลายเติบเดี๋ยวสิตำกับผูกกระเทียมแล้วก็มัก
หายอันนี้
เอ็ดเผยนะปิ้งตับบ่
ครับ
โอ้ปิ้งตับหมูเพื่อเป็นแต่แซ่บกระ
เดี๋ยวกินนะ
คอยว่าเฮอกินดิบเพิ่นมีกิน
นะเคยเคยกินตับหมูดิ ตำเส้นแจ้ว
เอออีตากับเพิ่นกระมกมกอันหูโป่งมันพี่น้องเอ้ย
มันไม่ใช่เป็นอะไร
โอ้ยถ้าชอบโลดเล่มือโลด จุบจนมือขาวโลด
ก็ อายโทษๆเลย
ว่าเริ่มไม่แซ่บมันกิน แซ่บกินนะเก็บไว้กิน
นี่นี่หัวกระเทียม
บ่เฮ้ยตามตับกับมันนั้นแล้วก็
นะ
ว่าจะแจ่นี่
เจียวนะ
เอออันนี้ว่าแจ่ตับนะ
เออ
แจ่ตับ
เคยครับ
อ่ะสิตำก็มันนี่ตำให้มันมุนๆกับหัวกระเทียมเข้ากันเลย กลิ่นหอมๆโคซิเคอร์ก็ตำหลายๆซอยหลายๆเพราะว่าสีนก็หลายเติบ แต่จี๊ดเพิ่นจะปิ้งตับต่อเยอะเลยก็ปิ้งกินแล้วได้แต่จี๊ดเอ้ย
นี่
เลยละ
อ้าวปิ้งข้าวเดียวสิไปเลยแต่นี่จะค่อยซอยแล้วมันน้อยโพดอ้าว
ปิ้งฮะเดี๋ยวฮันแต่จี๊ดเจอไม่ปิ้งฮัน
มันอันนั้นเนี่ย ข้าวเดียวสิ
วันนี้สะพอนเอเลอร์มาเสร็จบอก
เออมาแหกคือมันอันนั้น
มันเหตุคือมันเฮาเนื้อเฮาหนังเนาะ
มันเท่าเนื้อเท่าหนัง
อันนี้เลย
เศษขา ขาสี่สี่ขา
อยากซีน ซีนมันหนาแล้วก็เขาเซฟไปไม่ใช่ว่ามีเท่าเนื้อเท่าหนังไม่ใช่
อย่ามันบีแซบเนาะอย่ามันมีโนนะ
ปีงมดขาเด้
อย่ามันมีโนมีใน
ภาษาเขาเบอร์แล้วทับ
มันนะ
ถึงมันจังมีอันนั้น
ทางทางลุมไม่เสร็จวะ
เซฟคือเดียว
ซีนเป็นแต่แซบเลย
ขาตูมัน
เจ็บตัว
ปิ้งปิ้งแต่เจ็บเดี๋ยวค่อยกินน้ำดิเด้อ
เนาะจะ
<laughs> ปิ้งตับ ปิ้งตับแล้วก็ปิ้งมะไข่หลัง
ถ้ากินได้แพงนะ
ถ้ากินก็พอแล้วคอย มาเดี๋ยวค่อยเอาไปปิ้งได้แต่จิต เจ้านี่เดี๋ยวค่อยเอาไปปิ้ง มาบัดนี้มาปิ้ง
มีพ่อซ้ำปีนะ
ตัวนี้เดี๋ยวแต่จิตหมดแล้วไม่ปิ้งนะ อ้าเป็นแต่เสบ เออเอาลงแบบนี้แล้วจังคือ ถูกต้อง เอาตัวนี้ มาค้ำไว้ นี่สะพนเสร็จแล้วแล้ว บรรยากาศสีได้เต็มมักพี่น้องเอ้ยเจอเกิดเป็นโนหกกระเทียมหมูซิเกอร์นอนลิ้นบ่เคฟ
มันดิ้นเหรอว่า
นอนลิ้นกระแป้งบ่ พอเดี๋ยวนอนลิ้นพี่น้องเอ้ยฝนตกนะ ฝนตกพอเดี๋ยวนอนนอนลิ้นพี่น้องเฮ็ดไปเลยก็ไม่ได้นะ
เนี่ยก็เนี่ยเราเนี่ยเช้าเนี่ย เราจะใช้ลาบ่เราลาโบราณ
<laughs> กินก่อนมัน นี่ น่าจะซุกแล้วล่ะอันนี้จะซุกละ มาบัดนี้มามักก่อน มักไว้แล้วก็พอดีก็ก็ไฟได้หลายๆแล้วก็จังสิเอาไปปิ้ง พ่อบ่สะพอน
อืม
แม่นเก็บบ่พี่จ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
ปิ้งมันหลายเกลือกะซ่าเกลือกะใส่มีเข้มบ่เก็บ
นี่มันแค่มันเกิดใช่นะ
แม่นบ่
เกิดกระซ้ำเขียนกัน
เสือเป็นโนไลเอฟซีก็วะผมล้น เฮ้ย อ่าเจ๊ จะแซ่บเนาะ หอมมาเลย
เอาปิ้งเป็ดเอามักไว้นี่นะแซ่บ
หอมนะคะบางแน่โอ้โหจิเคอร์นี่ก็เป็นตะกิน
อันปิ้งตอนสงกรานต์มาตอนเพนเลยว่าแป้งแม้มันเลยติดใจเลยอันมักตอนนั้นนั่นเอง
แม่นอันตอนนั้นเขาดาวนะบ่
เอา ตอนนั้นกับพี่จัก
ว่า มีบ่หอยนะบ่
เออบนท้อนประสูนนั่นเอง
เออนั่นแหละตอนสงกรานต์มีแม่นได้ตอนปีใหม่ ก่อน หอมได้ มักเพราะมันเท่าเนื้อเท่าหนังพี่น้องเอ้ยแล้วกลิ่นหอมแล้วได้นี่ ยังไม่ปิ้งกลิ่นหอมแล้วเดี๋ยวมักประมาณ สิบนาทีมักไว้ห้านาทีหรือสิบ ฝนก็เริ่มแห้งมากแห้งมากแล้วจะกินเอา
ไม่หวานเลย
เป็นตะนอนอยู่แล้วแต่กินเอ้ย เป็นตะนอนอยู่ละ แห้งมาแห้งมา
เออ
แต่อันนี้แหละจีดเอาเลย ปิ้งตับนี่ก็เยอะชุกแล้วพี่จักเอาทางนี้ขึ้นก่อน โอ้ฝนก็ได้แห้งมาแห้งมาพี่น้องน่าจะมีเอิญนะวันนี้น่าจะลิ่นแบบนี้นะ ทันซุกอยู่บัตจิต ตัวนี้
กำลังกำลัง
ตัวนี้ยันซุกเราคอยว่าสึตับนี่
เออสู้แล้วตรงนี้ ไปเลยเนี่ยเอาเลย
ถ้ากินพร้อมเดียวพูดแล้ว เฮ็ดคือแต่จิตกินกันมันซิรีไปเลย กำลังกินตอนท้อนของมัน บ้านนี่นะบ้านชื่อนี่นะ
คือมันงาน
แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้กินก่อนอ้าวพอ ตับก็มาไข่หลังเพื่อเขาจะจิตกินอยู่ฮั่นแน่
เออครับเลย
ตับก็มาไข่หลังมัน
แบ่งเราไปอยู่ปุ่นนะ
เออแบ่งแล้ว ปิ้งตับจุกแล้ว อืม แต่แสบแฮมๆก็น้ำยังหยาดด้วยไหม ฝนกระตกดีดีพี่น้องเอ้ยโซงนี่นะฝนตกดีอะไรแลสแป้งก็ไม่ได้อยู่บ้านนี่ได้โซงนี่นะ มีแต่อยู่ไฮพี่น้องเอ้ยไม่ได้สู้อยู่บ้านไปเลย อ๋ออยู่แต่ไฮแต่ศูนย์นอนไฮนอนศูนย์อ่ะบัดนี้สแป้งมาเอา มะฮุ่งพี่น้องสิตำมะฮุ่งนะตำมะฮุ่งกินกับปิ้งชิ้นหมู ฝนก็ได้ตกแบบนี้ละ ตกแห้งมาละ เอามะฮุ่งก่อนหลายมื้อแล้ว เฮิงๆกินเท่านึงก็แซ่บอยู่ตำมะฮุ่งก็ได้ เอาหน่อยเลย นี่ นี่ พอละ นี่มาเอาผักบงพี่น้องเอ้ย เอาผักบงกินกับตำมะฮุ่งก่อน อุ้ยเลิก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  เอาผักบงก่อน เด็ดเอายอดอ่อนมาดอก แต่ยอดอ่อนอ่อน อ่อนอ่อนยอดงามงาม จะลงโลกก็ยันทรงเป๊ะ เออ เลิก ว้าเต ตกมาแห้งขนาดเลย แห้งขนาดพี่น้องเอ้ยไปเมื่อบัดนี้ เริ่มแห้งมาแห้งมาแล้วฝนกะ ว้าเต น้ำจะท่วมแล้วอันนี้ มามานี่มา หนีบก่อนหนีบเอาเอาไปปิ้ง
ก็เป็นแต่ยานมันบาดมือเราไม่ปีนมีกันเป็นเลมคักอะไร
นั่นอันคานะเขาไปปิ้งเนื้อทุกวันนี้เขาไปเลยหาไปเลย อ๋อ ปลานั่นเต็มนะปิ้งนั่นอันนี้เขาได้ทาน อันนี้แล่นอยู่ได้ เดี๋ยวนั้นนะ อันโต ที่ดูกัน ว่าต้องหอมขนาด หอมเนาะเก็บเนาะ หอมไปจะแซ่บ
เมื่อเราบอกไปทานเนาะ อ่ายังไงยังไง ยาวมันไล่เห็น
โอเค
นะ
เฮ็ดมาเฮ็ดมาเกิดมันไม่ได้ปล่อย
และหาที่ดินนี่ที่ถูกทำที่มือ
มาแล้ว
เอาเต้ามาทิพเลย
ตอนนี้ละมามานอนนั่นเด็ก
เคยเนี่ยเงินนานเอาเอาไปป่าลายนั่นได้หลายอยู่บาท
นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิได้จักปิงบ่นี่ เอาตอนนี้กะนีบแล้วนี่มานับเบิ่งได้จักปิงหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ได้ห้าปิงพี่น้องเอ้ย นี่เป็นตะเสียบจะได้ปิง เต็มปิงคู่ปิงนะฮะเห็นไหม ปิงใหญ่ๆเลย สองปิ้งเต็มพร้อมเตา
เต็มพร้อมบ่แป้ง <laughs> ปิ้งใหญ่เนาะ
ปิ้งใหญ่ดิ
อ่ะเซออีสามบ่
ประมาณสาม
เซออีสามเนาะ
มันไม่แรงจริง เป็นไงมันไม่
เต็มต่อไป
เต็มเลย เต็มเลยทุกคนเอ้ยปิ้งใหญ่ พอแล้วเนาะ สามปิ้ง
เออมันจะไงจากเซออีเนาะ
นี่ เลยปิ้งเท่านึงนะได้สามปิ้งยังเหลืออีก ยังเหลืออีกสอง นี่เพราะว่า มันอันใหญ่บนพี่น้องปิ้งบักใหญ่ๆนะ เดี๋ยวมันฮ้อนก็เดี๋ยวจังสีมาฟีน ขึ้นหอมแล้วได้ มามานี่สีเลาะมาหุงก่อน เลาะมาหุงจักนะ ตำมาหุงพร้อม
ตัวนี้ก็ซื้อได้บ่แป้ง
ได้ละเอาขึ้นมาดังเอาไว้ไฟ
ซื้อเอ็ดเอาไว้ของพ่อ
มาหุงกันหน่อยมีใหญ่ไปเลยได้แต่ว่าพอละ แน่นจริงมีเมด อ้ายเพิ่นก็มาเมื่อเช้านี่นะพี่น้องเอ้ยมาแหละเพิ่นก็ไปหายเพิ่นนะเพิ่นว่าตอนแรกเยอะมา ตอนแรกสิมาเพิ่นมีเห็นจนค้ำแล้วมีเห็นจะปะนี่ สงสัยเพิ่นไม่มาดอกเพิ่นก็นอนอยู่หายเพิ่นพุ่นละเสียหญ้าแล้วแล้วเพิ่นเดี๋ยวอันเพิ่นก็เฮ็ดโหสูตรมานาโต้เพิ่นเนาะ
มันดับนะ
เลาะแล้วแล้วก็ล้างแล้วมันจักบัดนี้
มาคือจักกา
เอามีดเอามีดจัก เอ็ดกินตั้งแต่ตอนบ่ายโมงพุ่นละ สี่โมงยังไม่ได้กินอยู่ หลายขั้นตอนนะมักปิ้ง พอดีเป็นข้าวแรงเลยเนาะสวอน กินข้าวแรงย่านอนพอ กินข้าวแรงย่านอนพอมือนี้
ก็อีกทีเป็นมา
แล้วพอน้องมาเสียย่าได้วันนี้ไม่ได้สีเลย เอามีดจักเอา นี่กินข้าวแล้วบอกเฮฟ นี่กินข้าวแล้วบ่ หืม
จะกินตำหุ้งมันที่เขา กินคำหนึ่งพอตำหุ้ง
กินหน่อยกันแล้ว
กินคำหนึ่งได้น้อยแล้ว กินคำเดียวเท่านั้น มีแป้งเอ็ดเป็นยังไง แป้งเอ็ดเป็นยังไงนายแป้ง
นี่ก็มาพีนก่อนพีนด้วยแต่จิตก็ไม่มาแต่จิตนั่งเฝ้าแต่ซื้อ
ผมไม่เอาอะไร
ของปี้นะก็ทุกคน
ไอ้
อ๋อเลยแต่จิต ตกเจอด้วยสัน
ปักพี่กันย้อน
หน้าตาเป็นเก่งกันก็ได้มันเย็นกันมาก
ตายแล้วเนี่ย
ขึ้นนี่ค่อย
อ่ะมันนี่มาขวาก่อน ขวาแล้วก็เพื่อจะจิตพัก ขวาใหญ่ๆนั่นเอง แล้วสองปิ้งนี่บอก
สองปิ้งแม่แต่ผัก ปลาโตมัน
มามานี่มาพัก เออเดี๋ยวจิตพักกันจิตพัก
แรงลงมือพักนั่นเลยนะ
กินของกินของทุกคนเทวดา ของดีเทให้
เพื่อเลยเจ้าที่
กินของทุกคน กินของดี
ก้อยแล้วนะที่มันตายก็มีก้อย
กำลังฮ้อนๆ
ใช่พี่กินเตอร์ไปแล้ว
ต้นใหญ่ก็เป็นไปได้
เออเป็น
เฮบ่ มา ตำหุ่งต่อมัน ตำหุ่งกับปิ้งซีนหมู นี่มันคือขนเสื้อเลย
แอนสักแล้วทุกคนได้สองถ้วยมีแต่นั่งอยู่ได้ได้สามปีมันไม่ทุก
มาวันนี้แล้วแล้วตำหุ่งก็มาตัก หวานพี่น้องเอาเสื้อน้ำตาลหลายคนนะ หวานหวาน มันจะแซ่บอยู่ได้
ใส่ได้ไง
อืม โซ่ ไปเลยนะ อันนี้เจียวตับพระเจ้าพูดไปแล้วขออีพอ
เอาโบกมักกะโรด
อันนี้ถ้วยใหญ่พุ่นเนาะ
ตักถ้วยน้อยใช่ไหมมดบอก
เบิดอยู่อ่ะโอเคเบิด
แล้วนี้เอามันจะง่ายเออ นี่มันจะมดนะ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเป็นแต่แซ่บได้ ปิ้งซีนหมูเจียวตับตำมะฮุ่งไปไปกินข้าวบันนี้
เอาไปเลย
ยังพูดอีแน่เจ้ากัน
มันจะมัดง่ายอยู่นี่กะ
ยังพูดไม่รัก
มามาเก็บ
ประมาณนี้ประมาณนี้
มามามาทุกคนเจ้า
น่ะเขาได้ผล
กินข้าวแรกน้ำเดียว
แป้งนังไก่
กินเจียวตับก่อน
มามาทุกคน
เอาเด้อ
ข้าวหลายคนแซ่บได้ไหมได้
บรรยากาศกับฝนตก
เอาข้าวมัน
ข้าวกับฝนตกของ
แมลงเขาง่ายเขาแรง
นี่จะแป้งข้าหมูจะกินมื้ออื่นข้าเบ้
อาจะแบตัวเดียวนี่
แต่บีบอมไปเลยค่ะเนี่ย
หวานใช่ไหม
แต่มึงมันต้อง
เรื่องสามหวาน
หน้านี่มันจะกระดูกมัน มันได้
อืมคือตื้อความเยอะใช่ไหม
บิจี้เลยไม่ได้กินน้ำมูนอกบิจี้จะกินข้าวชุมเฮาได้มาแล้วก็กิน
เราไม่ได้กินที่มูนี่แต่ก็ยังล่ำมา
โอ้ยคุณเราเยอะกว่าฉันทานเป็นนั่นก่อนเลย
อื่นก็ กินหลายคนมานี่พาข้าวหมด
แซ่บได้เขาเลย
แซ่บบอตจิตยกโบ
ช่างลุย
ลุย
เอาโหนะ
อ่ะลุย
สั่งอยู่อีก
ไม่มีมันเพื่อนนี่
สี่ถ้วย อุ้ยกับตำมะฮุ่งเดี๋ยวจิตเอ้ย
เลิกสาวที่เลิกนี่ อ่ะ
ผ่านเออเนาะจริงเนาะแบบนี้
อุ้ยกับตำมะฮุ่งแซ่บ
ขนาดมักคือเครื่องลายๆมันอย่างนั้นเนาะ
ๆแซ่บป่ะแม่ แม่น้ำไก่ขนาด
น้ำตาจะถึงอยู่
เด้อ
เฮ็ดมือยาว
ง่ายเป็นข้าวแรงไง
เออเพิ่งอาย
ห้าโมง
ๆแซ่บป่ะจ๊ะพ่อน
แซ่บๆมาได้ทุกคน
อายแล้ว
มามามา
กินอาหารดีไหมเนี่ย
เขาแรงนอนพร้อม
มากินหวานมะฮุ่งเด้อ
หวาน พอไอ้กะทิยังไง <laughs> ตำมะฮุ่งกับหวาน
เนื้อจับมันเห็นมั้ย
ที่มีชุกเลยเนาะ
ข้างในมันละแม่ไม่ได้ชุกจ้ะ
ปลาใหญ่
แล้วใครลงทางว่าฝนตกลงบ่
เออ
ข้างเจ้า
ไม่ใครลงทาง
มันห้าโมงอะ
นะ
เขาเขา
ไม่ได้นะพวกกับไม่เออพวกกับไม่ได้เทียเนี่ย
เขาเทง
แซ่บจังเหอะแม่
เขาเทงเนาะ
บ่สน
โอ้ยมืออื่นแซ่บก็ได้
เฮ้ย ป่าป้อยฮะมือแคบ
เอาอย่างมันนั่นลงเชื่อม
มือป่าฮะ พูดนะ
ปวดหนาว
นอนแล้วก็นอนทำเลย
ปีหน้าให้ดงคุณบอก
ยังจ้าไปเยอะเนาะ
ไม่พูดคุณเนาะมันเพิ่ม
เออเพื่อเฮ็ดเพื่อแล้วมันได้ลุ้นเดียว
กินแล้วก็นอนแล้วมัน
จะลงไปของเราไม่เป็นไร
เออเฮ็ด
การยังไง ทำ
หลังจากกินข้าวยาตาจิตกะเฮ็ดเวโตอีแล้วบัดนี้เฮ็ดเพอจิต
เราเบส
โอ้เราคันเบ็ดได้จักหลังละ
ใน อาทิตย์อาทิตย์สองนะ
ได้สามสิบโซ
ไม่
เกมจะไปป่าบ่เลยเราเฮ้ออาย
เราเราอาเจ้าล่ะ
เออเราเฮ้ออายพี่น้องเอ้ย คันใหญ่ๆขบเบิดได้แล้วบ่บ่นอนนะสะพอน
แต่จิตหาแล้วที่โอนอนนะ
เฮ้อนอนกระเดิบบ่
นอนกระเดิกเอ็ดใหม่
กระเดิบเตาไฟพี่น้องเอ้ยอะสะพอนกะนอนนี่มื้ออื่นแล้วจังได้ไปเสียยามมันนี่เนาะ
อื่นพุ่นละ
นาโคเนาะ
มื้ออื่นฝนตกกะแม่ไม่ได้ไปอีก
โต๊ะแค่ไปแล้วมื้ออื่นคือ
เอาตอนนี้กับฝนกะมีหญ้าอยู่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่มาแต่บ้านละฝนฝอยอยู่เหลนอนไห้มื้อนี้กะหลายคนพี่น้องเอ้ยโมนได้เขาจะคนก็นอนอยู่เถงใหญ่นี่แหละน่าจะนอนอยู่กระเดิบแต่จิตก็นอนอยู่เถงเก่านะนอนไห้มื้อนี้กะหกคนพี่น้องอ่ะกะคือสิโมนแหละเขาแม่ไข่เพื่อก็นอนอยู่แถวนี้นะพี่น้องหลายคนเพื่อกะเสียหญ้ามันตกมันต้นนะเอาโอเคมื้อนี้ก็นอนไห้เก่าพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สเปนจะขอจบไว้เพียงส่ำนี้ละเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องขอขอบใจหลายๆบ๊ายบาย
ไม่ยาก